สวัสดีค่ะมาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟ้าขายรถมือสองวันนี้นะคะ ฟ้าจะมารีวิวน้องคันนี้เลยค่ะพี่ขาน้องมาสด้าสอง หนึ่งจุดสาม ซี ปี สองพันยี่สิบสอง ปีใหม่ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเลขไมล์นะคะ การใช้งานจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะ ถือว่าการใช้งานนะคะถือว่าน้อยมากเลยนะคะน้องคันนี้นะจ๊ะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเจ้าของมือเดียวด้วยนะคะ ขนาดนะคะสี่สูบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าสิบเก้า ซีซีนะคะ เก้าสิบสาม แรงม้านะจ๊ะน้องคันนี้นะคะพี่ขาสวยๆเดิมโรงงานเลยค่ะพี่เดิมป้ายแดงเลยนะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนฟรีดาวน์ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ตลอดสัญญาเลยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะพี่ขานะคะ มาชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะพี่ขานะคะ นี่เนาะนะคะ ไฟหน้านะคะ เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ สภาพเดิมป้ายแดงเลยค่ะพี่ขานะคะ ป้ายแบรนด์โลโก้เดิมโรงงานด้วยนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะ แล้วก็ป้ายทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะคะ จากนครราชสีมานะคะ เป็นกรุงเทพให้นะคะพี่ขานะคะ รอบคันนะคะ พี่จะได้เป็นสีเทาดำนะ สีสวยมากเลยนะคะ สีเทาดำแบบนี้เลยนะคะ สีประตูสวยๆนะคะ ตัวซีดานคันนี้นะอ่ะมาดูในส่วนของล้อยางคันนี้กันเลยนะคะแม็กนะแม็กเดิมโรงงานนะคะ มาเดิมๆกับตัวน้องคันนี้เลยนะคะ มา เดิมจากป้ายแดงเลยนะคะนี่แม็กสวยๆเลยนะคะยางนะคะ พี่จะได้ยางของปี ฟ้าดูนิดนึงนะคะพี่คะอันนี้เลยนะคะยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ นี่ ขออนุญาตโฟกัสนิดนึงนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ นะคะ ยางมากับตัวรถเลยค่ะพี่ขามากับป้ายแดงเลยนะคะ ถือว่านะคะยางนะคะ ซื้อไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะพี่ขานะคะ น้องคันนี้นะคะ รอบคันนะ มาดูในส่วนของรอบคันไม่มีบุบไม่มีช้ำนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ รถไม่มีการกลับสีอย่างแน่นอนเลยนะคะ น้องคันนี้ รอบคันไม่มีบุบไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มด้วยนะคะ พี่พี่ขาสังเกตได้เลยนะคะ ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนนะคะ นี่นะคะ ไมล์แท้ด้วยค่ะพี่ขาพี่สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะจ๊ะสามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะ ไมล์แท้ๆเลยนะคะ รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมาไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้อย่างแน่นอนเลยค่ะพี่ขานะคะ กล้ายืนยันตรงนี้เลยนะจ๊ะเพราะว่าที่เต็นท์ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อ่าเป็นเต็นท์ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะคะ จดเป็นบริษัทแล้วค่ะพี่ขาไม่ใช่เต็นท์ผ้าใบทั่วไปนะคะ เป็นรถคัดเกรด A นะคะ ไม่ใช่เกรด B เกรด C อย่างแน่นอนเลยค่ะพี่ขามั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถกับที่เพชรยนต์นะพี่นะ จะได้รถคุณภาพคัดเกรดนะคะ แล้วก็เรามีบริการหลังการขาย สามสิบ วันนะคะพี่ขาซื้อไปใช้งานนะคะ เกิดรถมีปัญหาตรงไหนนะคะ สามารถเข้ามาหาที่บริษัทได้เลยนะคะ เรามีทีมงานดูแลให้นะคะพี่ขาอ่ะ มาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยนะพี่คะนะนี่เลยนะคะ กระจกเลี้ยวข้างนะคะจะได้แบบว่าปรับไฟฟ้าให้แล้วนะคะ เดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่รอยอะไรนะคะพี่คะเป็นเปื้อนนิดหน่อยนะ เดี๋ยวให้น้องเขามาเช็ดให้นะในรอยเปื้อนนิดหน่อยนะคะพี่ขานี่เลยนะจ๊ะเดิมของโรงงานแบบนี้เลยนะคะ กระจกรอบคันนะคะ ก็เป็นเดิมของโรงงานเช่นกันเลยค่ะพี่ขานะคะ นี่เดิมของ Mazda นะคะ พี่เห็นไหมจ๊ะเดิมของ Mazda นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ รถคันนี้นะคะ ไม่มีการตัดแต่งใดๆอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ ทุกคันนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ พี่ขารถทุกคันนะคะ ไม่มีจมน้ำไฟไหม้พลิกคว่ำอุบัติเหตุหนักมาก่อนเลยค่ะพี่ขาสามารถมาดูตัวรถได้เลยนะคะ ร้านเปิดบริการให้ทุกวันไม่มีวันหยุดนะจ๊ะอ่ะคิ้วกันศาสตร์นะคะ ก็มีมาให้นะคะ น้องคันนี้นะคะ คิ้วกันศาสตร์ก็มีมาให้นะคะ ฝั่งประตูนะคะ นี่เลยนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะพี่ค่ะพี่พี่คะนะคะกุญแจจะได้แบบว่า smart keyless ค่ะพี่คะนี่นะคะขออนุญาตเปิดนะจ๊ะนี่ภายในพี่จะได้เป็นสีดำเลยนะคะพี่คะภายในจะได้เป็นสีดำนะคะ มาในส่วนของฝั่งประตูกันก่อนเลยนะจ๊ะนี่นะพลาสติกอย่างดีเลยนะคะ น้องคันนี้นะคะ พี่ขานะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นเป็นแบบว่าหนังนิ่มๆนะ ตรงนี้นะคะ นี่ จะเป็นแบบว่าเหมือนซิลิโคนนะพี่นะคะ เป็นแบบหนังนิ่มๆนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ นี่เป็นผ้านะ เห็นไหมจ๊ะพี่จ๋านะคะ นี่นะคะ เป็นผ้านะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นผ้านะจ๊ะในส่วนตรงนี้นะคะอ่ะมาดูในส่วนของโครงสร้างนะคะพี่ขาโครงสร้างเดิมโรงงานค่ะพี่นี่เห็นไหมจ๊ะนะไม่มีรอยน็อตเลยนะคะ รอยประแจนะคะ ไม่มีนะคะน็อตเดิมไม่ขยับนะคะ เดิมๆของโรงงานแบบนี้นะคะ ภายในพี่จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะจ๊ะนี่นะคะ จะได้เป็นสี two-tone นะคะ สีน้ำตาลนะคะ ตัดกับสีเทานะคะ อันนี้เป็นสีเทานะคะ ตัดกับสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเช่นกันเลยนะคะ เดิมของ Mazda นะคะ พี่ขานี่เลยนะ สวยๆเลยนะคะอ่าหรือพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากได้เบาะหนังนะคะ พี่แจ้งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าทำให้นะคะ พี่ขาเดี๋ยวฟ้าทำให้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ภายในนะคะ พวงมาลัยสามก้านสวยๆ multifunction ให้แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตนั่งนะจ๊ะขออนุญาตนั่งนิดนึงนะคะ นี่เลยพวงมาลัยสามก้านสวยๆนะ เดี๋ยวฟ้าขออนุญาตสตาร์ทให้ดูนะคะ ปุ่มสตาร์ทจะมาในรูปแบบของ Engine Start นะพี่นะ หรือที่เรียกกันว่าปุ่มอัตโนมัตินั่นเองนะคะ นี่จะเป็นปุ่มนะคะ นี่พี่เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่มได้เลยนะคะ ค้างไว้นะคะ มันก็จะสตาร์ทได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ นี่นะคะ พวงมาลัยสามก้านสวยๆ multifunction แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่พี่จ๋านะคะ นี่นะคะ สะดวกสบายมากเลยนะ สวยๆเลยนะจ๊ะอ่าเลขไมล์นะคะ การใช้งานจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ค่ะพี่ สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะ สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะ รถนะคะไม่มีการกรอไมล์มาอย่างเด็ดขาดนะคะ ไมล์แท้ๆเลยค่ะ ไมล์แท้ๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ นี่นะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ หน้าจอสัมผัสขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วเลยนะคะ จอสัมผัสนะจ๊ะนี่ปุ่มควบคุมเขาอยู่จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะพี่คะสะดวกสบายมากนะคะ หรือพี่ๆนะคะ อยากสัมผัสกับมือนะคะ ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ สัมผัสกับมือได้นะคะ หรือนะคะ หรือไม่ก็นะคะ นี่ตรงนี้ก็ได้นะพี่นะ หมุนหมุนตรงนี้ก็ได้เลยนะคะ พี่ขานะคะ ปุ่มควบคุมนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะ อ่าอ่าจะเป็นเกียร์ออโต้มาให้แล้วนะคะ สวยๆเลยนะจ๊ะเสียบชงเสียบชาร์จก็ได้ด้วยนะน้องคันนี้นะคะพี่พี่ขานะคะ นี่นะคะ เสียบชงเสียบชาร์จก็มีมาให้นะ แอร์เย็นฉ่ำมากเลยนะคะ น้องคันนี้นะจ๊ะนี่นะคะ ฝั่งคอนโซลหน้ากันเลยค่ะพี่ขานะคะ นี่สะอาดเรียบเงาแบบนี้เลยนะคะ สะอาดสะอาดดูแบบว่า มือใหม่แบบใหม่ ๆ มากเลยนะคะพี่ขา นี่นะคะ ฝั่งตรงนี้นะ จะได้แบบว่าขอบสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำนะ นี่นะคะ ดีไซน์ของเขานะคะ ตัดกับสีดำแล้วก็ตรงนี้นะ มีเล่มนะคะ สำเนาตัวรถนะคะ คู่มือมีมาให้พร้อมเลยจ้ะพี่นะคะ สำเนานะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะพี่นะคะ ไม่มีขาดชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ที่บริษัทเรานะคะ เปิดมานานกว่า ยี่สิบสี่ ปี ปลูกเป็นที่ดินของตัวเองด้วยนะคะ ไม่หนีไม่หายไม่ไปไหนอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าที่เรานะคะมั่นใจได้เลยนะคะ พี่ขาได้รับรางวัลการันตีมาแล้วนะคะ พี่ขาล่าสุดนะคะ ได้รับรางวัลของรถโดนใจค่ะพี่พี่ search ได้เลยนะคะ จะได้เป็นรางวัลอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะพี่ขานะคะ เป็นรถที่แบบว่าเยี่ยมที่สุดในประเทศไทยค่ะพี่ขาอันนี้ไม่ได้โม้นะพี่ search ดูได้เลยนะคะ ได้รับรางวัลการันตีจากรถโดนใจเป็นรางวัลอันดับหนึ่งของประเทศของประเทศไทยนะคะ search ดูได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะจ๊ะอ่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันเลยค่ะพี่ขาด้านหลังผู้โดยสารนะคะ เช่นเดียวกันพี่จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าตึงๆนะจ๊ะเดิมโรงงานเช่นกันเลยน้องคันนี้นะคะ นี่นะคะ สี two-tone กันเลยค่ะพี่ขานะคะ สีน้ำตาลนะคะ ตัดกับสีเขาเรียกอะไรสีสีออกเทานะคะพี่นะสีแบบสีเทาดำนะคะ นี่นะคะสีสวยเลยนะจ๊ะ ไม่มีรอยแบบว่ารอยขีดรอยข่วนเลยนะคะพี่พี่คะนะคะยังอยู่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ ไฟก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะ โดยรวมนะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ สภาพยังสมบูรณ์แบบอยู่เลยนะคะพี่คะนะอ่ะเดี๋ยวฟ้าพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะ มาในส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะพี่ๆคะนี่เลยนะคะ ยังดูแบบสะอาดเรียบเงาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านะคะตัวเครื่องนะคะเดิมๆโรงงานเลยนะ ไม่มีการถอดออกมาแต่อย่างใดนะคะ ไม่มีการสลับปรับเปลี่ยนใดๆอย่างแน่นอนเลยนะ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่องนะคะแห้งสนิทไม่มีรั่วซึมไม่มีไหลเยิ้มนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ จุด mark สีเดิมจุดแต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่นะจ๊ะน็อตเดิมไม่ขยับนะคะเดิมๆของโรงงานเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ จุดแต้มสีเดิมยังอยู่เลยนะคะพี่คะนะคะน็อตเดิมเช่นกันเลยนะคะ ไม่ขยับนะเดิมๆของโรงงานนะจ๊ะน็อตเดิมไม่ขยับนะคะเดิมๆของโรงงานเลยนะคะสามเหลี่ยมคมนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะประมาณนี้เลยค่ะพี่ขานะคะ แล้วก็ น้ำมันเครื่องนะพี่คะเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ให้นะพี่นะก่อนที่จะปล่อยรถกับลูกค้าทุกท่านนะคะเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ให้ทุกคันเลยนะคะในส่วนของแบตเตอรี่นะคะแบตเตอรี่นะคะเช่นเดียวกันนะคะถ้ามันใกล้หมดอายุหรือยังไงนะคะเราก็เปลี่ยนใหม่ให้ในส่วนตรงนี้นะคะสายอะไรต่างๆค่ะพี่ขาไม่มีฉีกไม่มีขาดนะ ไม่มีรอยหนูแทะด้วยนะคะนี่จุดแต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่นะ ถือว่าสภาพยังสมบูรณ์แบบเลยค่ะพี่ขายังสมบูรณ์ยังโอเคมากๆเลยสำหรับน้องคันนี้นะคะพี่พี่ขานะคะนี่นะคะน็อตเดิมไม่ขยับนะคะเดิมๆของโรงงานนะจุดแต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่นะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะพี่ขาพี่พี่ท่านไหนสนใจนะคะติดต่อหาฟ้าได้เลยนะคะพี่พี่ท่านไหนนะคะสนใจนะคะรีบติดต่อหาฟ้าได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้านะคะหรือจะ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะฟ้ายินดีให้คำปรึกษาฟรีเลยนะคะพี่พี่ท่านไหนนะคะที่ไม่สะดวกมาหาฟ้าฟ้ามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะวิ่งเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านเลยค่ะพี่ขาถึงหน้าบ้านเลยนะคะพี่พี่ขาไม่ว่าคุณพี่จะอยู่ที่ไหนนะคะใต้เหนือออกตกนะคะขอแค่อยู่ในประเทศไทยนะคะเรามีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านนะคะแล้วก็ฟ้ามีส่งรถสไลด์ถึงบ้านเช่นกันเลยค่ะพี่ขานะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะรถมันจะสวยไหมหรือยังไงนะพี่นะหายห่วงหายกังวลในส่วนตรงนี้ได้เลยค่ะพี่ขานะคะสามารถวิดีโอคอลดูตัวรถกับฟ้าได้เลยนะคะพี่ขานะคะมีกล้องถอยมาให้ด้วยนะนี่เห็นไหมจ๊ะ กล้องถอยก็มีมาให้นะคะน้องคันนี้นะคะนี่นะขออนุญาตนะคะมาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยนะ นี่นะคะมาในส่วนของฝาท้ายกันเลยค่ะพี่นะคะนี่เห็นไหมจ๊ะใส่ของวางของได้ปกติแล้วนะคะถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะใส่ของวางของได้นะคะใส่กระโปรงใส่กระเป๋าได้เลยนะน้องคันนี้นะคะพี่พี่ขานะคะ นี่เลยนะคะยังดูแบบใหม่ๆอยู่เลยนะ ยังดูแบบสะอาดใหม่ๆอยู่เลยนะคะน้องคันนี้นะ นี่นะคะน็อตเดิมไม่ขยับนะคะเดิมๆของโรงงานนะจ๊ะ นี่สภาพนะพี่นะดูสังเกตได้เลยนะคะ ยังแบบว่าใหม่อยู่เลยนะคะน้องคันนี้นะ นี่นะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ขานะคะเดิมๆเลยนะคะ ดูได้เลยนะจ๊ะ ยังดูแบบเดิมนะคะพี่ขานะคะสวยๆนะคะน็อตเดิมไม่ขยับนะคะเดิมๆของโรงงานเช่นกันเลยน้องคันนี้นะคะพี่พี่ขานะคะพี่พี่ท่านไหนสนใจนะคะรีบติดต่อหาฟ้าได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้านะคะหรือ add ไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะพี่พี่ขานะคะร้านเปิดบริการให้ทุกวัน add ไลน์มาคุยกับฟ้ามาสอบถามกันได้ยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะคะไม่คิดตังค์นะคะอ่าสุดท้ายนี้นะคะหากฟ้าพูดผิดประการใดหรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะพี่นะฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะก่อนจากกันในวันนี้นะคะฟ้าฝากติดกดติดตามนะคะฝากกดติดตามให้กับฟ้าด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของฟ้านะคะแล้วเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ